ตัวเราจะไป
สวัสดีจ้า สาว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 ๆทำอะไรจ้า
ห่อข้าวต้ม
โอ้สาวสาวๆห่อข้าวต้ม
ต้มเลย
สาวเหลือน้อย <laughs> วัยกำลังน่ารักวัยกระโตกกระแตนะคะ คุณยายลิน คุณยายลินแสนสวย เกิดมาก็เห็นแล้วจนยายนาอายุ54อายุมั่นขวัญยืน
เออ
โอ้ย
54
ทำงาน ทำงานทำสวนไม่ได้เคยหยุดนะคะ เห็นไหมสวนเขียวๆข้างหน้านี่นะว่าจะมาเก็บผักกาดนี่ถุงอยู่นี่ถุงก๊อบแก๊บอยู่นี่ จะมาเก็บผักกาดคุณยายลินไปกินนะคะ กับป่นกับแจ่วห่อข้าวต้มโอ้ยมาดูนะ เทคนิคเนี่ย เอาน้ำตาลโรยกล้วย เออ แล้วก็ใส่ข้าวสารข้าวสารมีน้ำตาลไหมคะ
ไม่มี
ไม่มี อ๋อ ใส่แต่ในกล้วยแล้วก็จบเลย โอ้โห ไอเดีย good idea มากเลย เดี๋ยวจะได้เอาไปทำมั่งสูตรนี้ เราใส่แต่ในข้าวเนาะ ข้าวมันแข็งเนาะคุณยาย โอ้ very good very good ภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะนี่ แต่ก่อนเราห่อแล้วเอาน้ำตาลมาคลุกข้าว ข้าวมันสุกยากทำให้ข้าวแข็ง อันนี้คุณยายแกจะใส่
เขาล้างข้าว
เออ นี่คุณยายจะใช้สูตรล้างข้าว ล้างข้าวแล้วก็เอาน้ำตาลใส่ไปในกล้วยเลยนะคะ แล้วก็ตักกล้วยห่อ โอ้โห good idea มาก อันนี้ก็เป็นญาติญาติกันนะคะ เป็นญาติผู้ใหญ่นะคะ คุณยายนีคนสวยแล้วก็คุณยายลิน สองยายนี่ก็คือเป็นคนที่เรียกว่าเป็นสตรีเหล็กนะคะ เป็นสตรีเหล็กไม่เคยแบบเขาเรียกว่าอะไรไม่อยู่เฉยๆนะคะ นอกจากจะทำสวนแล้วก็ยังหาอะไรทำจุกจุกจิกจิกแล้วก็ จักสานต่างๆทำกระติบข้าว อะไรทุกอย่างที่ทำเป็นทำหมดเลย เขาจะไม่อยู่เฉยๆนะ สองสาวนี่เขาจะไม่นอนกลางวันนะเขาจะทำแต่งานตลอดเวลา ก็บอกว่าเอาความขยันมาใส่หัวให้เยนาเนาะเยนาจะได้ขยัน <laughs> วัยรุ่นดูไว้เป็นแบบอย่างนะคะ เนี่ยคือสุดยอดเลย
วัยรุ่นเขาขี้เกียจ
วัยรุ่นขี้เกียจคุณยายบอกว่าวัยรุ่นเดี๋ยวนี้ขี้เกียจไม่เหมือนคนสมัยก่อน แต่แข็งแรงมากๆเลยนะคะ เนี่ย อายุเยอะแล้วแต่แข็งแรงทั้งคู่เลย โอ้สุดยอดเลย เก็บเอาความน่ารักป้าจะก็โอเคเรื่อยๆค่ะ ไปไม่ได้นอนอยู่กับที่ค่ะ <laughs> คุณยายนีถามคุณยายจะ โอเคเนาะเก็บเอาความน่ารักของสองสาวมาฝากแค่นี้ก่อนนะจ้า ขอบคุณที่รับชมจ้า